สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่ทุกๆวัน วันนี้นาจะมาวิเคราะห์บอลหนึ่งคู่ เน้นบอลที่มีโอกาสชนะมากที่สุด ระหว่างมิเนโรพบเซาเปาโล ในศึกฟุตบอลบราซิลคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัด 2 เวลา 07.45 ของเช้าของพรุ่งนี้ตามเวลาไทย ก่อนจะไปแนวทางคืนนี้ ขอไปสรุปผลงานล่าสุดที่ให้ไปครับ ลงก่อนแข่งเสมอ และผลงานย้อนหลังสามารถดูได้ก่อนแข่งทุกคู่ บอลหน้าช่องเมื่อคืนล่าสุด อินเตอร์นาซิอองนาน พบ ฟอร์ตาเลซาในศึกฟุตบอลบราซิลเอลิก ผลจบ 2-1 สำหรับฟอร์ตาเลซาโดนใบแดงเล่นลำบากสุดๆ น่าเสียดายมากไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ และสรุปผลงานสาย VIP 8 คู่ล่าสุด วิน 6 ตัวพลาด 2 เน้นๆ สายเต็งสเต็ป 1-12 เน้นๆ บอลตัวเดียว มีทุกวันจัดสดๆ ไว้พอเป็นแนวทางให้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากไปลุยต่อแบบนี้ สมาชิกรับแนวทางแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย นาจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ สอบถามได้เลยนะครับ เราไปลุยกันต่อกับฟุตบอลคู่นี้ ติดตามช่องนาได้เลยของวันนี้ ระหว่างมิเนโรพบเซาเปาโล ในศึกฟุตบอลบราซิลคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 เคยเจอกันมาแล้ว 4 เกมหลังล่าสุด จะเป็นทางมิเนโรเก็บชัยมากกว่าทั้งเกมหลังสุด และล่าสุดทำได้ดีกว่า ชนะไป 4 นัดทั้งหมด ของทั้งหมดที่พบกันเซาเปาโลแพ้นัดล่าสุด 0-1 ในปี 2024 ในบ้านของตัวเอง ทั้งนี้ที่เคยพบกันมาดูฟอร์มภาพรวมทางเจ้าบ้าน 5 เกม หลังล่าสุดชนะไป 3 เกม แพ้ 1 นัด เสมอ 1 จาก 5 เกมล่าสุด ของเจ้าบ้านนั้นเอง ความพร้อมของทีมชุดนี้ เดิมอยู่แล้ว เจ้าถิ่นยังคงไม่มีชื่อของบรูโน่ฟุกกับฮโยราน คาดการตามระบบ 4-3-3 เปาลินโย ออกสตาร์ทเป็น 3 ประสานแดนหน้ากันครบ ตามแผนที่วางไว้ ของวันนี้ มาดูทางทีมเยือนความพร้อมล่าสุดวันนี้ของเซาเปาโล ทีมเยือนแพ้มา 2 นัดติด 5 เกมหลังล่าสุด ชนะไป 2 เกม แพ้ 3 นัด เสมอ 0 เกม โดยรวมของทีมนั้นเอง คาดการวันนี้จะมาในตามแผนที่วางไว้ ระบบ 4-2-3-1 แดนกลางวาง ลูคัส มูรา ลูเซียโน และเฟเรรินยา ผนึกกำลังกันโดยมีอันเดนซินวา รับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้า ตัวความหวังของทีมผู้มาเยือนในศึกฟุตบอลบราซิลคัพรอบ 8 ของคืนนี้ สถิติโดยรวมของทั้งสองทีมจะประมาณนี้จากสถิติหลายอย่าง แนวทางวันนี้นะก็ขอเทไปทาง ทีมเจ้าบ้าน ดีที่สุด 90% ดูแล้วเจ้าถิ่นแอดมิเนโรเตะทีไปหน่อย ช่วงนี้ผลงานที่ออกมา ก็ไม่เลวเลย แม้ว่าจะแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทีมเยือนเซาเปาโลเองแพ้มา 2 เกมติดแล้วตอนนี้แถมยังต้องออกมาเยือนอีก จากการแพ้มาต่อเนื่องเป็นเกมที่ 2 รวมไปถึงผลงานนอกบ้านที่ยังคงไม่เอาไหน เพราะชนะได้เพียงแค่เกมเดียวตลอด 11 เกมหลังกับทุกรายการ ดังนั้นการบุกมาด้วยสภาพแบบนี้ มองแล้วคงยากที่จะรอดกลับออกไปในเกมนี้ ฟันธงมิไนโร่ทำได้ครับ จากสถิติที่เจอกันมานั้น ก็ออกบ้านใครบ้านมันตลอด มิไนโร่เก็บชัย วันนี้อย่างแน่นอน แนวทางน้าก็มีเท่านี้ เผื่อใครมีความคิดเห็นต่างจากน้าเอง ก็สามารถสวนทางน้าไปได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดน้าขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สมาชิกที่ติดตามน้าฝากติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่ให้พลาดแนวทางของทุกวัน ต่อไปขอบคุณครับ